การดูแลทุเรียน หลังจากตัดลูกเสร็จเพื่อเอาดอกในฤดูกาลต่อไปนะครับ หลักการง่ายๆก็คือทำให้ได้สามรอบใบหนึ่งรอบใบประมาณสองเดือนครับทำให้ได้สามใบ ก็คือหลักการคือใบที่หนึ่ง ทำให้ใบใหญ่และยาวที่สุด โดยการเมื่อใบปลีแดงนะครับ ทางดินให้ใส่สูตรเสมอ ส่วนทางใบพ่นอาหารจัดเต็มเลยครับ ก็จะมีพวกปุ๋ยน้ำธาตุรองเสริมกรดอะมิโนน้ำตาลทางด่วนอะไรก็ตาม ใส่จัดเต็มไปเลยเพื่อทำให้ใบใหญ่และยาว ทีนี้มาถึงใบสองนะครับ ใบสองต้องทำให้เล็ก ก็คือทางดินใส่แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เพื่อกดใบ ส่วนทางใบ พ่นแค่ยาฆ่า แมลงก็พอครับ ไม่ต้องใส่อาหารเสริมใบจะได้เล็กนะครับ ทีนี้มาใบสาม ใบสาม ก็ต้องทำให้เล็ก แล้วก็สะสมอาหาร ใบสามก็เหมือนกันเมื่อใบปลีแดงใส่แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ทางดิน ส่วนทางใบ ก็พ่นยาฆ่าแมลง แล้วก็บวกด้วยปุ๋ยหน้าต่ำกลางท้ายสูงเพื่อสะสมอาหาร ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการสะสมก็มีหลายแบบ ก็ไปเลือกดูกันเอานะครับ ใบสามก็ต้องเล็กและสะสมจนกว่าใบจะดำเข้มนะครับ เพื่อ เตรียมทำสารนะครับ มีแค่นี้ครับ มีสามใบก็คือใบหนึ่ง ใหญ่และยาว ใบสองและใบสามเล็ก ใบสามนี่ดำเข้มเพื่อเตรียมทำสารออกดอกครับ มีแค่นี้พูดนะง่ายนะครับ หลักการแต่วิธีการมันยากเพราะว่ามันยุ่งกับธรรมชาติครับ เล่นกับธรรมชาติไม่มีง่ายครับ จะต้องติดปัญหาตลอดลองดูนะครับ มีง่ายๆแค่นี้ครับ แต่ทำจริงโคตรยาก